การอ่านทำนองเสนาะ กาพย์เห่เรือ ตอน เห่ชมเรือกระบวน
ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพร้ว เพลิดเพลิงพายทอง พระเสด็จโดยแดนชล ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้วพรรณราย พายอ่อนหยับจับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่นครั่นครื้นฟอง เรือครุฑยุดนาคหิ้ว ลิ่วลอยมา พาพันพยอง พลพายกรายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา สรมุข มุขสี่ด้าน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมัทชัยไกรกาบแก้ว แสงแวววับจับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้ามาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเส้าร้าวระดม ห่มไทยเยินเดินคู่กัน